สวัสดีจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนจ้า เอาสองคนนี้ไม่เห็นหยังกันเนาะนี่
โอ้ยมัดไว้เมียดเนาะ
ปาดทัว ไม่ไม่พวกเจ้าทำไมเป็นเส้นนี้
ไว้เมียดอินซีแม่
เบิ่งไว้เม็ดเพิ่นเด้อพี่น้อง สองสาวนี่วัดไว้เม็ดท่านไว้เม็ดเพิ่นขึ้นเอเวียงเบิ่งไปเบิ่งมามื้อนี้บ่ได้ใส่แว่นตา เบิ่งไปเบิ่งมาว่าเพิ่นเอาสีอันเล็กเขียวใส่ บ่ได้เป็นไม้ไผ่อ่ะพี่น้อง
เอาไว้เมียดอินซีเนาะ
ว่า ภูมิปัญญาชาวบ้านพี่น้อง
คันเขาเขาอยากให้แข็งเขาก็เอานี่ นี่
โอ
ไว้เมียดอินซีแม่ยาย้
นี่แล้วก็เกี่ยว
ไว้เมียดปลอดสารพิษแม่ยาย
ลวดก็เป็นลวดอยู่พี่น้องไอ้เวียงมันว่ามันยายเวียงนั่นยี่ตาแล้วยี่ตาอีก
มันมีเขี้ยตัว
ว่ามันเชียบ่แม่นลวดอยู่ ไม้ไผ่อั่นว่าเหล็กกันสีเขียวบ่ได้แม่นไม้ไม้ฮวกพี่น้องเอ้ย
ไว้เมียดอินซี
แต่ที่นี่เขาเขาเขาเสียอีหยังร้องมันกัน
จ้าง
ฮะ
เขาเสียอีหยังร้องทึ่งๆมันกัน
ต้องใส่ บูทับด้วยเหรอครับที่ทับด้วยกัน
เอาเทเอาอันปูนเทลงดอกมุก
โอ้เอาปูนเนาะปูนเนาะอืม
อืม
อ่าอันนี้แทนไว้เมียดไหมมุก
อืม
<laughs> ไม้เมียดยายสำเนียง
อืม ไว้เมียดอินซีจ้า
อันเห็นว่าห้องน้ำซ้ำนี่ก็ ไปเอิ้นสร้างอัน เพื่อนอยู่อันนาข้างกันมาซอยพุ่นเด้
โอ้ ย
บ่ได้กระจอกเด้พี่น้องเอ้ย
เราแวะมานานแล้วก็เห็นเนาะเราก็เฮ็ดซอยเนาะ
สิแหละพี่น้องภูมิปัญญาชาวบ้านเฮา คนอีสานเฮ็ดอีหยังก็ซอยกันพี่น้อง บ่แล้งน้ำใจ เฮ็ดหยังก็พอซอยกันก็ซอยนาข้างกันพี่น้อง
ไว้เมียดอินทรีย์ ผู้ใดบ่เคยเห็นไว้เมียดอินทรีย์เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ซอยเหลือกันมาแต่ใดล่ะพี่น้อง
มันขึ้นเป็นกอเป็นกอตัวไว้เมียดข่อยอ่ะ
<laughs> มึงการมัดเพิ่นพี่น้อง
ไว้เมียดข่อยมันขึ้นเป็นกอเป็นกอด้วยยาย
อันนี้อัน อัน สร้างนี่มาจากอันโรงงานอิสราเอลพุ่นเด้พี่น้องนี่
โอ้ยพูดแล้วแล้วสั่งตรงมาจาก
บ่แม่นมาใกล้ๆเด้นี่บ่กระจอกเด้พี่น้อง มาจากโรงงานอิสราเอลพุ่นเด้นี่
เราผ่านงานเราผ่านงานต่างประเทศมาแล้วเด้อสิบอกให้เด้อ
แล้วผ่านงานมาหลายประเทศแล้วพี่น้องนี่ หากินมาหลายประเทศแล้วนี่ บ่รู้แต่สองสามประเทศล่ะ อิสราเอล ไต้หวัน
โอ้ยประเทศ
ประเทศไทยพุ่นล่ะพี่น้อง
โอ้เรามาจากเกาหลีเรามาจากเกาหลี
มาฮอดเกาหลีอีกปาด
มาจากเกาหลี
เจ้าแม่เจ้าก็ได้สร้างระดับแท้
เราไปเรียนวิชาปลูกผักมาแต่ อิสราเอล
ผู้ใดปรึกษาได้พี่เด้อพี่น้องอัน ผู้ใดปลูกผักปลูกหยังมีปัญหาหยังติดต่อสร้างมุกได้พี่น้อง มาจากอิสราเอล
อยากได้การผสมหยัง
ได้การผสมมันบักเคียเคียแบบต้องการแบบใดบักแตงแบบใด
ผสมพริกผสมเมลอน
ต้องปวด
พุ่นน่ะมีฮอด
เราผสมกันอ่ะ
อิหยังก็ล่ะ
เราผสมกัน
เมลอน
เมลอนกับบักแตงกิ่งบ่
โอ้แล้วจบวิชาเมลอนมาแล้วเด้อสิบอกให้
หมักพริกครับ
ผู้ใดอยากได้วิธีการผสมพันธุ์พืช
ผสมพันธุ์พืชเราเคยไปอยู่
ได้ทุกอย่างแม่นบ่
เราเคยไปอยู่
บ่เรื่องพืชแม่นบ่ปรึกษา
อืม เราเคยไป
อาจารย์มุกได้
เราเคยไปอยู่ ไปปลูกผัก จากประเทศอิสราเอล
โอ้ย ยายเวียงย้านเตะอันไว้เมดเขาเด้พี่น้อง
ห่วย ไม่ยังซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อ
ยายเวียงก็บ่กล้าถอยหน้าถอยหลังแรง ย้านเตะไว้ปลายไว้เมดเขา
ว้า
<laughs> ย้านเตะไว้เมดเขา โอ้ขนาดห้องน้ำส่ำนี้ยังอั่น
นี่เดี๋ยวว่ามันทางเดี๋ยวมันแฟน
เอิ้นผู้ช่วยช่างมาจากอั่นพู้นแหล้ว
โอ้ย แล้วผ่านงาน อิสราเอลมาคนเดียว
ปรึกษาเรื่อง
ผสมพันธุ์พืช
ต้นไม้ได้พี่น้องผสมพันธุ์ต้นไม้ได้
อัน หมาเย่ออกลูกแหมกูย่านมันหน้าตาคือผัวกูอยู่สุ ท่าทาง
ที่กินกีมันท้องนะ
เออกินกี
สมพักคน
ออกมาหน้าตาคือผู้ซอยให้หาลาจัดการไปปวด
แล้วก็มีอยู่สายาอยู่เรียนกับบักกิมกี
เออ
พอว่าตั้งให้
เออ มันขึ้นเป็นกอเป็นกองมาไว้เหมียดเขาน่ะ ไว้เหมียด
เจ้าไปเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลเจ้าได้ความรู้อีหยังแหน่ยายหมู่พอจีผู้ใจ
อืม ว่าว่า
แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วไว้เม็ด
อ่อนคือแต่ยามถึง ไว้มิดสำหรับลูกล่วงไปเลยดีแล้วเด้อค่ะเด้อ
ไว้เมียดอินซี ไว้เมียดอินซี
ไว้เม็ดอันนี้สั่งตรงมาจากอิสราเอลพุ่นล่ะพี่น้อง
อุ้ยปลาไผ่หลังนั่นก็เสีย
สั่งตรงเด้พี่น้องบ่แม่นสั่งตรงเด้สั่งตรงมาจากอิสราเอล
โอ้ยแล้วจบวิชาเกษตรมาโดยเฉพาะมัน
เสร็จแล้วจ้าไว้เม็ดบัดนี้ก็สิเฮาก็สิเทปูนกัน
นี่โดนอยู่ รถ
เอ้ยสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ดูนะครับ
สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนจ้า
เดี๋ยวเบิ่งไฟเลย
แกงมีพี่น้องแกงมีได้ปลากระป๋อง
แกมีแซ่บๆพี่น้อง
ยังมีแซ่บๆสดเอาตั้งแต่ตอนนั้นปลากระป๋อง
สมไข่ปลาจ้า
จบไป เพื่อนห่อนนะ
เฮ้ยบ่ได้ว่าน้ำหมู่เด้อ
หามเป่านะ ผู้ใดเป่ามีหาเลยได้ไหม
สมกับปลากับ
ปลากระป๋องมี
ตั๊กแตนบินพี่น้อง
ปลากระป๋องมีสามต้นนึง เหล้าสองบาทเบิดแล้วเนาะ
โอ้ ไอ้ลูกโดดก็ลูกถีบเนาะนี่
กินหยังก็แล้วพี่น้องอยู่สูงอยู่ทาง
ก็แล้วกันอิ่มมัน
อืม มื้อเช้านี่ก็กินข้าวกี้
ให้มาเศร้าหนาวอะไรแกกินได้ข้าวกี้เด็ดนะ
น้ำนายิงเขากี้พี่น้องเขาอื้อมาได้
กินไฟไปเนาะ ส่วนผักเขา
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้กินแล้ว
เนี่ยบักเกียเหงาเถอะ รอบหนาบักเกียเหงาอยากสามต้น
รอปุ่นเพิ่นมาส่งอยู่พี่น้อง ปุ่นกับอัน
หิน
หินตีนะจ๊ะ กับหินให้เทห้องน้ำพี่น้องมื้อนี้
ใช่ครับเพิ่นบริจาคมาพี่น้องเอ้ย <laughs> ทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกัน
มันไปหาป่นเลย
ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยที่มีส่วนร่วมใน
บ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้ ที่เสียใจก็ไม่ต้องสู้กันละ
สั่ง
สั่งมาแต่ผู้เกี่ยวแน่ที่เสียค่าๆก็มันต้องสู้นะครับว่าไม่ต้องสู้ก็บ่ได้เป็นขึ้นโค้งได้จังซี่หรอก
ก็จะเป็นไม้ยูคา
เดี๋ยวตั๊กแตนอีกแล้วเด้อ จะเป็นแซ่บ
น้องสุกเบิ่งคลิปนี้อยู่กับขอบคุณหลายๆเด้อน้องสุก มันมีหน้าที่เว้าอิหยังดอก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนล่ะที่ ให้
เบิ่งส่องยายเวียง
กำลังใจได้เวียง
ที่เหลือตนครอบครัวเฮาสองพี่น้อง ที่กดตามติดตามกดไลค์กดแชร์มันที่เถอะ
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งอยู่กะยายเวียงก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนแหละที่กดแชร์กดไลค์กดติดตาม
ขอบคุณแม่ตะคำอธิษฐานเพื่อ
ให้แม่เวียง
ทุกคอมเมนต์ทุกอย่างมีคุณค่าเมื่อสำหรับยายเวียงสำหรับครอบครัวนี่ครับ ทุกอยู่พี่น้องแต่ต้องเราต้องกินให้แซ่บ ให้ประสาทเราสิบ่มีแห้งสู้
ยายเวียงก็ บ่แม่นคนห่างคนมีดอกพี่น้องคน จังพี่น้องเห็นนั่นแหละ
บ่มาทุกข์ง่ายๆก็กินข้าวแซ่บแท้บ่แม่นพี่น้อง แห้งทุกข์เราต้องกินแซ่บ เราสิได้มีแห้งสู้ เครื่องทุกข์เครื่องกินเขาบ่แซ่บจักเจียวแห้งใครล่ะมาสู่พี่น้องเอ้ย
เป็นโรคอีก
อืม แซ่บบ่แซ่บเฮาก็ต้องกินให้มันแซ่บ
ตะกแตน ไปยังก้อย
ฮ้อนไป
ฮ่าๆป่ะ
ยังไม่ได้เจออยู่ปลาปลาหมึกอ่ะ
โอ้ บ่เน้นแล้วปลาปอง
เฮ้ย ต่อใจก็ไม่อยากแจงมีจะเสียเนาะ นี่เท่าลูกอันลูกจีบเท่า
อืม
อืมลูกจีบ
อืม
มามา
ปลาก็แซ่บเนาะ หัวกูหัวรสชาติหมกจริงๆแซ่บ
มันแล้วมันไม่ดิบกิน ปลอยกินหมกน้ำมัว มันบ่แซ่บย่างก็บ่กินน้ำ จำน่ะอย่าเฮ็ดคำเข่ารูปกลางนะ อืมเบิดเลย
มันบ่ติดนั่นนะจ๊ะ
ผมยังว่า จำไปว่า
บอมเพชรบอมเพชรทองลองดีดีจ้ะ
มันก็แย่ เฮ็ดกลางบุ้มๆอีก
อ่าอืม
ผักเริ่มเกิดแล้วพี่น้อง ผักเริ่มเกิดแล้ว บ่เกินเดือนหรอกก็บ่อึดกิน
มันบ่ติดจำซื่อๆมันบ่ติดไหม
อืม เอาเปิดกล้องก่อนเนาะ
หวาน
บ่พริกเลย ควายมันเพียงหมดนะจ๊ะ อีแบงว่ามันหนีมาไกลแล้วพี่น้อง ว่าสิหนีสัตว์ปีกมาไกลแล้วยังบึงบึงบึงมา
คัน เพิ่นเอาประตูให้อีกเราก็สิบ่ได้ซื้อประตู
โอ้ปอนเนี่ยเขาอู้ไอ นี่ลวกปากของเขาไปค่ะ
จ๋าจ๋า หือนึกถึง
เพิ่นบอกออกไปครับรถซ้ายรถหินเด้อ
คนใหม่มาส่งเหรอ
ฮัลโหลค่ะ เอาต้องเห็นเตี่ยอันนั้นเห็นเห็นอันร้านอ้อยบ่เห็นร้านอ้อยอยู่ทางเขาบ้านหัวน้าหม่องพ่อตู้แบกบักจกบ่
ที่เขามาแล้ว
อันอันขับเข้ามาเลยค่ะเดี๋ยวสิออกไปถากอยู่หม่องปากทางหม่องนี้
เลี้ยวเข้ามาเลย
เจ้าตามเจ้าตามทางนั้นมันบ่มีหม่องใดไปไสเลยเจ้าตามทางนั้นมาเลยจ้า จ้าจ้าจ้า
เลี้ยวมาซอยคู่เวหาน่ะ เลี้ยวซ้าย
จ้าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายลงมองอันนั้นน่ะละอันข้างร้านอ้อยละจ้า อ่าแล้วก็ขับตรงมาตรงมาก็สิมาเห็นฟาร์มหมู อ่าพอฟาร์มหมูแล้วแล้วก็สิเป็นเดินเพิ่นถมดินว่างๆไว้
ตรงมาอีก
แล้วก็ตรงมาอีก
มันจะมีคลองน้ำ
บัดก็สิมีของของน้ำของไฟฟ้าบ้านหัวนา
บ่ต้องข้าม
บ่ต้องข้ามของ จ้าบ่ต้องข้ามของเลี้ยวซ้ายมาเลย จ้าจ้าจ้าโอเคค่ะโอเคค่ะคนสวย
อืม
บอกว่าปานนี้ยังยัง
จ้า
ยิ้มมัน
เอาผู้หญิงเพิ่นนั่น
บ้านหนึ่งคนยัง คนใหม่ปะ
เออ ขับไปรถไปเถอะไป คนหงผู้ดีไป เพิ่นอำนวยความสะดวกให้เฮาเฮาก็อำนวยความสะดวกให้เพิ่นให้กันไปเถอะไป
รถอัน ไปสั่งอันหินไว้พี่น้อง
ภาษาหินนั่นนั่น
สั่งหินไว้เพิ่นเนี่ยนำมาส่ง
หินคิ้วเดียวห้าร้อยเพิ่นก็มาส่งแม่เฒ่าอีตนเพิ่น เพิ่นได้หยังอีตนเฮาเนาะ บัดก็ฮู้ก็ฮู้ปะ ไปจงมาให้เขาไป
ไปพี่น้อง
ไปบ่หลับปะ อืม
ไหนไหมจ๊ะ
อย่าให้บอกไปครับ ผู้สาวมาส่งหินแหม อันผู้ชายบ่อยู่จากคนร้านเพิ่นน่ะ คนงานก็บ่มา จักว่าลูกหรือแม่สิมาส่งเฒ่าแก่น
บ่หันบ่หันคนอื่นนี่เนาะ
ลูกสาวเราสองคนน่ะ
บ่บางหันบางว่ามาส่งงวด
มาลงอิฐอ่ะ
อี อีดแม่โอ้เด็กน้อย
อืม
คนงาน
อืม
คนงาน อืมสงสัย บ่แม่กับลูกอะ
ผู้มาส่งอิฐนั่นเฒ่าแก่ผัว
ปวดดิ
จะเพิ่ม
จะเพิ่มสิมา
อืม หาส่ง
บ่
เนี่ยเฒ่าแก่มาส่งเอง
บ่สักแก่ติน่ะมันคุย
อืม
กระเป๋ามา
เพิ่มพูนซั่นติ
อืม แกมาส่งเอง
เดี๋ยวกระเป๋าว่างอยู่นะ
ครับ
หินว่าน เอาแก้ฟ้า เอาแก้ลงเขาเดียวได้ฝ่ายหนึง
มอไซค์ใคร
เฮาลงอันตั้งโดน มือก็แก้ อะไรให้นะ
อืม บอกว่า
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะจ้าที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามมีแบง พาแซ่บ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนนะจ้าที่ไหนพ่อกับแม่จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องกินดีมิสุขสุขสุขคนเด้อ กินแซ่บนอนหลับ